ผลการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ ประเภทชายเดี่ยว ฉือยู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีน ชนะโจวเทียนเฉินมือเก้าของโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด อันเดรส แอนทอนเซน มือสองของโลกจากเดนมาร์ก ชนะโจนาธานคริสตี้มือสี่ของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ด หก สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ประเภทหญิงเดี่ยว หานเยี่ยมมือแปดของโลกจากจีน ชนะอายะโอโฮริมือเก้าของโลกจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม หวังจื้อยี่มือสองของโลกจากจีน ชนะอันเซยองมือหนึ่งของโลกจากเกาหลีใต้ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ประเภทคู่ผสมจากมาเลเซีย เฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือแปดของโลก ชนะโกซุนฮวดกับชีวอนเจมิไหลคู่มือสิบของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบสอง เจิ้งซีเหวยกับหวงหยาเฉียงคู่มือสามของโลก ชนะเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือสองของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ประเภทหญิงคู่ เบคฮาน่ากับลีโซฮีคู่มือสองของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะหลิวเชงชูกับฐานหนิงคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบ นามิมัตสึยามะกับชิโอรุชิดะคู่มือสี่ของโลกจากญี่ปุ่น ชนะเฉินจิงเฉินกับเจอี้ฟานคู่มือสามของโลกจากจีน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ประเภทชายคู่ โกเซเฟยกับนูอิสุดินคู่มือเจ็ดของโลกจากมาเลเซีย ชนะฟาจานเฟียนกับมูฮัมหมัดไลอานาเดนโตคู่มือสี่ของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อหนึ่ง เกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า คิมแอททูฟกับอันเดสกาโลบรัตมุนเซนคู่มือสามของโลกจากเดนมาร์ก ชนะซาบากายามันกูทามากับโมเลซาปาลวีอิฟาฮานีคู่มือสิบเอ็ดของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม